สวัสดีครับผม N168 หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมชาวพม่าจึงรักอองซานซูจีขนาดนี้ และนี่ก็คือ 5 เหตุผลที่ชาวพม่ารักอองซานซูจี เหตุผลข้อที่ 1 อองซานซูจีมีอุดมการณ์ที่จะสานต่อความมุ่งมั่นของพ่อที่ยังไม่สำเร็จ หลังจากอูอองซานพ่อของเธอได้ถูกลอบสังหารเสียชีวิตในหน้าที่ตั้งแต่เธอวัยแค่2 ขวบ หลายสิบปีต่อมาหลังจากที่เธอกลับจากอังกฤษ ชาวพม่าต่างก็ฝากความหวังไว้กับเธอ เพราะมีเพียงเธอเท่านั้นที่จะสามารถสานต่ออุดมการณ์ปลดปล่อยความอิสระของชาวพม่าได้ พม่าจากที่เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่กลับกลายเป็นประเทศที่ด้อยการพัฒนา เป็นเวลา 50 กว่าปีที่พม่าถูกแช่แข็งปิดประเทศและโดนทหารกดขี่มาโดยตลอดนี่ก็เป็นความหวังสุดท้ายของชาวพม่าที่จะเรียกความอิสระคืนมา เหตุผลข้อที่ 2 อองซานซูจีเสียสละความสุขส่วนตัว ยอมลำบากเคียงข้างประชาชน ทั้งที่ชีวิตของเธอสามารถเสพสุขได้อย่างสบาย เพราะเธอจบนอกมีทั้งความรู้ความสามารถอีกทั้งเพื่อนๆต่างประเทศมากมาย แต่สิ่งที่เธอเลือกกลับยอมเสี่ยงชีวิตยอมโดนขังจนขาดอิสระหลายครั้ง เป็นเวลานับเกือบ 20 ปีที่เธอถูกคุมขัง หากไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ เธอคงไม่ยอมลำบากเช่นนี้ เหตุผลข้อที่ 3 อองซานซูจีท้าทายอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดด้วยมือเปล่า แม้จะเผชิญความเสี่ยงตายกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่เธอก็ไม่เคยเกรงกลัวแต่อย่างใด เรียกได้ว่าสู้มาทั้งชีวิต ถือว่าเป็นวีรสตรีตัวเป็นๆของชาวพม่าโดยแท้ เหตุผลข้อที่ 4 เธอมีความรักและจริงใจต่อชาวพม่าและเพื่อนร่วมพรรคทุกคน เป็นการแสดงออกอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด ในช่วงที่เพื่อนร่วมพรรคของเธอโดนคุมขัง เพื่อที่จะต่อรองกับทหารให้เพื่อนร่วมพรรคของเธออยู่ในคุกอย่างไม่ถูกกดขี่มากจนเกินไป เธอยอมอดอาหารเป็นเวลา 12 วัน และขอร้องให้ทหารจับเธอไปขังร่วมกับเพื่อนร่วมพรรคเธออีกด้วย ชาวพม่าต่างก็สัมผัสรับรู้ได้ถึงความจริงใจอันนี้ เหตุผลข้อที่ 5 อองซานซูจีเป็นสตรีเพศ ซึ่งความเป็นจริงแล้วสตรีเพศย่อมจะอ่อนแอกว่าบุรุษเพศ แต่ทว่าผู้หญิงคนนี้เธอมีใจที่แกร่งมากกว่าคนทั่วไป แม้ตอนนี้อายุเธอสูงถึง 75 ปีแล้ว แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือคิดจะล้มเลิกความตั้งใจของเธอ สามารถกล่าวได้ว่าเธอเป็นหญิงแกร่งแห่งยุค จนชาวพม่าเรียกเธอว่าอเมซู หมายถึงซูผู้ที่เป็นแม่ของพวกเรา ดังฉายาที่คนทั้งโลกขนานนามว่าดอกไม้เหล็กแห่งเมียนมา แต่ถึงยังไงก็ตามเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ชาวพม่าอีกไม่น้อยที่ไม่นิยมชมชอบเธอ และพยายามสร้างข่าวบิดเบือนเพื่อที่จะให้เสื่อมศรัทธาในเธอ ต่างชาติเพื่อจะหวังประโยชน์ในพม่า จึงพยายามปลุกปั่นเพื่อให้เกิดความเกลียดชังในตัวเธอ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ชาวพม่าส่วนใหญ่กลับยิ่งเห็นใจเธอมากกว่าเดิมซะอีก และนี่ก็เป็น 5 เหตุผลที่ชาวพม่ารักอองซานซูจี ยังมีเหตุผลอีกมากมาย ซึ่งไม่อาจกล่าวได้หมด ถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ หากมีความเห็นอะไรเม้นไว้ที่ใต้คลิป สำหรับวันนี้ผม N168 ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ